สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวพัดลมยี่ห้อโตชิบ้าเลยดีกว่าครับ ดูครับมีทั้งกี่ speed มั่งกี่ปุ่ม มีเบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3เปิดคือเบอร์1 0คือเบอร์ปิดนะครับ เพราะว่า ตัวไอเนี้ยตัวมอเตอร์ ที่มันพังมันเสียไป นี่พัดลมยี่ห้อโตชิบ้า เนี่ยเพราะว่ามอเตอร์ไหม้แล้วกลิ่นเหม็นไหม้เลย เพราะมันเปิดไม่ได้เพราะมันพัง นะครับ ใบพัดคือสี่แฉก สำหรับยี่ห้อโตชิบ้า ครับ เพราะว่าพัดลมมันรุ่นเก่าพัง พังก็เลยใช้ไม่ได้ เนี่ยมอเตอร์กลิ่นไหม้ กลิ่นเหม็นไหม้ครับ เพราะว่ามอเตอร์ไหม้ก็ใช้ไม่ได้ เพราะมันพังแล้ว ทำงานเพราะว่าเปิดแล้วเพราะว่ามันพัง ยี่ห้อโตชิบ้า เป็น เพราะว่ามันพังไป เป็นสติกเกอร์สัญลักษณ์บอกว่าห้ามเอานิ้วมาแหย่พัดลมเด็ดขาด นะครับ เพราะว่าที่มันพังไปแล้ว เพราะมันใส่ไม่ได้ เพราะมอเตอร์กลิ่นเหม็นไหม้เนี่ย ไหม้แบบเนี้ยกลิ่นเหม็นไหม้เหม็นถึง เพราะว่าช่วยไม่ได้นะครับ อย่าลืมฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด กระดิ่ง ให้นะครับ ขอบคุณครับ